ล่าสุดค่ะพี่น้องขาทางด้านคุณเบิ้ลปทุมราชนะคะ ได้ออกมาเคลื่อนไหว โพสต์ขอโทษบอสบิ๊กนะคะบิ๊กทิติวุฒิหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้ว ทางด้านนะคะ คุณก้องห้วยไร่เองเนี่ยก็มาคอมเมนต์เตือนสตินะคะ คุณเบิ้ลปทุมราช หลังจากที่เกิดประเด็นดราม่าร้อนแรงในโลกออนไลน์ เกิดอีหยังขึ้นนะคะทำไมเกิดประเด็นดราม่าร้อนแรงและทำไมนะคะ คุณเบิ้ลปทุมราชเนี่ยถึงได้ขอโทษบอสบิ๊กเมื่อนี้สาวไอซิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังค่ะ ก่อนที่จะไปพูดเรื่องนี้ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กด Subscribe ช่องมักหมอลำนิวไว้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวไอทำช่องต่อไป และจะได้นะคะไม่พลาดอัปเดตข่าวสารในทุกๆวัน มาค่ะพี่น้องคะเกิดอะไรขึ้นเนาะทำไมนะคะ คุณเบิ้ลถึงได้ขอโทษทางด้านบอสบิ๊กจากประเด็นดราม่าเรื่องอะไรสำหรับวันนี้นะคะ คุณเบิ้ลได้โพสต์ลงในเพจส่วนตัวเอาไว้แบบนี้ค่ะพี่น้องคะซึ่งนะคะเพจเบิ้ลปทุมราช กรณีของน้องบิ๊ก อย่าเข้าข้างผมหรือไปปั่นว่าน้องต่อในเพจหรือแอปอื่นๆ ผมไม่ได้มีเจตนาแบบนั้น หรืออยากเป็นคนที่สอนผ่านสื่อ มันเป็นช่วงที่ผมตลกใน PK ต่อต่อ แต่เข้าใจใจเขาใจเราบางคำไม่ตลก ผมจะไม่ใช้คำว่ารู้เท่าไม่ถึงการ เพราะผมโคตรรู้เยอะ และรู้ว่าเจตนาจะทำอะไรจะพูดอะไร ผมรับผิดครับ ในกรณีนั้นถูกเอ่ยถึงบุคคลที่สามทั้งตัวของหลานด้วย ผมขอโทษ ตัวน้องแล้วก็หลานน้อยด้วยครับ ผมไม่ได้มีเจตนา ผมรักน้อง และไม่ได้อยากมีปัญหากับใคร เชื่อว่าจากนี้จะเป็นเหยื่อของช่องข่าวต่อไป แต่ผมเจตนาดีและไม่ชะล่าใจ ทางด้านคุณเบิ้ลนะคะ ก็ได้โพสต์ระบุข้อความขอโทษบอสบิ๊กแล้วก็ขอโทษนะคะ ลูกของบอสบิ๊กด้วยก็คือน้องนาริตะแล้วก็น้องโตเกียว ทีนี้ค่ะ คุณก้องห้วยไร่เองเนี่ยก็ได้มาคอมเมนต์เตือนสติทางด้านคุณเบิ้ลปทุมราชเอาไว้แบบนี้ กูบ่รู้นะว่าพวกมึงมีหยังกัน แต่เท่าที่อ่านคอมเมนต์เข้าใจเลยยิ่งเรื่องครอบครัว เป็นบทเรียนตัวเองเด้อ กูก็ไม่ได้ดีไปกว่ามึงหรอก แต่หลังจากนี้ระวังคำพูดตัวเอง น้องมีปัญหาเรื่องครอบครัวที่น่าเห็นใจอยู่แล้ว พอไปพูดหรือมีกิริยาใดไปเกี่ยวข้อง มันเลยมีผลกระทบต่อสภาพจิตใจ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวัง ไม่ว่าใครก็ตามไม่ใช่เฉพาะแค่น้องตามนั้น ยอมรับผิดแล้วขอโทษให้มันผ่านไปได้ด้วยดี ซึ่งนะคะสาวไอก็ได้นำเสนอข่าวนี้แล้วก่อนหน้านี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่เห็นข่าวนี้เนาะสาวไอซีเบาให้ฟังไหมค่ะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยคุณเบิ้ลปทุมราชแล้วก็บอสบิ๊กเนี่ยได้มีการไลฟ์พูดคุยกันในช่องตอตอเป็นการไล่ battle กันแล้วก็พูดคุยกัน แต่ในบางช่วงบางตอนค่ะพี่น้องขาคือคุณเบิ้ลปทุมราชเนี่ยได้เอ่ยถึงลูกของบอสบิ๊กแล้วก็ได้พูดถึงชื่อลูกประมาณว่าเป็นอย่างบอสบิ๊กคือเอาลูกซื้อลูกมาทำมาหากิน มาใช้ชื่อเป็นค่ายเพลง เป็นค่ายหมอลำ ไม่ว่าจะทำแบรนด์ก็เป็นชื่อลูก จะทำคาเฟ่ก็เป็นชื่อลูก เอาชื่อลูกมาทำมาหากิน ไม่แนะนำแล้วก็ไม่เห็นด้วย เผื่อว่าวันหนึ่งลูกนะโตขึ้น อาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับบอสบิ๊กนะคะ กับคุณพ่อคุณแม่ อาจสิบ่ได้มักหมอลำนำเผื่อว่าลูกโตขึ้นเนี่ย อยากจะไปเป็นเกาหลี อยากไปเป็นดาราเกาหลี อยากจะไปเป็นเคป๊อปและไม่ได้ชื่นชอบหมอลำเหมือนคุณพ่อคุณแม่ อาจจะไม่พอใจนะคะ ที่เห็นว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเอาชื่อไปแขวนนะคะหมอลำทำให้ลูกเนี่ยไม่พอใจก็ได้ ทีนี้ล่ะค่ะประเด็นนะคะ ประเด็นดราม่ามันเกิดจากตรงนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะทำให้เนี่ยล่ะ FC แฟนคลับทางด้านบอสบิ๊กนะคะ ทัวร์ลงนะคะ คุณเบิ้ลปทุมราชเต็มๆว่าหลอกด่าบอสบิ๊กบ้างล่ะทำไมมาพูดแบบนี้นะคะ จะว่าอะไรก็ว่าไปมาว่าเรื่องลูกได้ยังไง ลูกเขานะคะเขาจะทำอะไรก็ได้ ซึ่งคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยทำทุกอย่างเพื่อลูกอยู่แล้ว ที่เขาทำนะตั้งเป็นชื่อหมอลำเป็นชื่อคณะหมอลำเป็นคาเฟ่เป็นแบรนด์ จริงๆ ลูกเขาจะภูมิใจด้วยซ้ำเพราะว่าตอนนี้พ่อเขาเองเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ มีเงินทอง support ลูกๆทำให้ลูกๆเนี่ยเติบโตนะคะมีการศึกษาที่ดีนะคะ อยู่ดีกินดี เพราะพ่อคนนี้พ่อบอสบิ๊กนะคะ เป็นคนเก่งทำมาหากินก็เก่งทำไมจะไม่ภูมิใจทำไมจะไม่รักหมอลำนะคะ คือคนด่าแล้วก็ต่อว่าทางด้านคุณเบิ้ลปทุมราชเยอะมากค่ะพี่น้องคะไหนจะเรื่องคำพูดที่ไม่สุภาพ บอกว่าเบิ้ลปทุมราชนะเว้ากับบอสบิ๊กเว้ากับบ่ม่วนใส่คำมึงมึงกูกูนะคะ ซึ่งไม่รู้หรอกว่าสนิทกันแค่ไหนหรือว่าสนิทกันมากน้อยเพียงใด แต่ก็ไม่ควรจะพูดกับบอสบิ๊กว่า มึงกูไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่ก้องห้วยไร่นะ ที่คุณจะมาพูดมึงกูได้ตลอดเวลา ซึ่งนะคะชาวเน็ต FC แฟนคลับของบอสบิ๊กเองเนี่ยก็พอได้เห็นคลิปเนาะพี่น้องค่ะก็ไม่รู้หรอกว่าคุณเบิ้ลนะเพิ่นเจตนาแบบไหน เจตนาหยอกล้อพูดเล่นนะคะ อยากจะหยอกบอสบิ๊กนะคะ แล้วก็ได้พูดเรื่องนี้ขึ้นมาอาจจะ บ่ฮู้แล้วว่าเจตนาเพิ่นจั่งใด แต่ FC แฟนคลับก็ตีความหมายไปประมาณนี้เนาะ อย่างนะคะ ตอนนี้เนาะ คุณเบิ้ลปทุมราชเองเนี่ย ได้ออกมาขอโทษทางด้านบอสบิ๊กแล้วกับเหตุการณ์นี้ แล้วก็บอกว่าจะไม่นะคะ บอกว่าไม่รู้เท่าไม่ถึงการณ์ ยอมรับผิด เพราะว่าตัวเองรู้ทั้งรู้ และก็ไม่ควรทำแบบนี้ ขอโทษบอสบิ๊ก ขอโทษหลานนะคะ หลานทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นน้องนาริตะแล้วก็น้องโตเกียวด้วยเนาะ FC แฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะ บอกว่า ทางด้านคอมเมนต์ค่ะพี่น้องคะ ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะคะ บางคนเนี่ยก็ให้กำลังใจเนาะ ก็ขอให้กำลังใจแล้วก็ให้อภัยคุณเบิ้ลปทุมราชเนาะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจ แต่หลายคนเนี่ยก็ยังแบบว่า ยังดราม่านะคะ ยังมีทัวร์ลง ยังต่อว่าทางด้านคุณเบิ้ลปทุมราชอยู่ พี่น้องคะ เฮาก็เป็นกำลังใจให้กับคุณเบิ้ลปทุมราชแล้วกันเนาะ ลาวก็ฮู้อยู่ว่าลาวผิดหม่องใด ควรแก้ตรงไหน แล้วก็ลาวเองก็กล้าที่จะออกมาขอโทษนะคะ โพสต์ขอโทษบอสบิ๊ก บอสบิ๊กเองเนี่ยคงไม่ได้ติดใจอะไรนะคะ ลาวก็คือสิให้อภัยทางด้านคุณเบิ้ลปทุมราชแล้วล่ะ ลาวเองบ่ได้เป็นคนคิดเล็กคิดน้อยนะคะ เป็นคนใจกว้าง ถือว่าครั้งนี้เป็นความผิดที่ไม่ได้ตั้งใจแล้วกันเนาะ ถือว่าการขอโทษขออภัยครั้งนี้ให้มันจบไปซะพี่น้องคะ ครั้งหน้านะคะ ก็เป็นอะไรที่ลาวสิได้ระวังมากขึ้นที่จะบ่ได้ใช้คำพูดแบบนี้กับคนอื่นนะคะ นอกจากคุณก้องห้วยไร่เท่านั้นเนาะพี่น้องคะ เป็นกำลังใจให้กับบอสบิ๊กด้วยนะคะ ตอนนี้ไปเกาหลีเนาะ ไปเป็นหนุ่มเกาหลีค่ะพี่น้องคะ แล้วก็อัปเดตล่าสุดเนี่ย ไปตัดผมใหม่นะคะ ได้ทรงผมออปป้า หล่อถูกใจ FC แฟนคลับมากๆค่ะ หล่อแฮงค่ะ ลุคนี้ กลับมาเมืองไทยเนี่ย จะลืมเมืองไทยหรือยังเนาะ จะหอบกิมจิมาฝาก FC แฟนคลับไหมเนาะ เป็นกำลังใจให้กับบอสบิ๊กค่ะ เที่ยวให้สนุก ทำงานให้มีความสุข เดินทางปลอดภัยนะคะ กลับมาไทยไวๆ FC แฟนคลับคิดถึง สำหรับมื้อนี้นะคะ สาวไอก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ